สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาวีภูสุวรรณ อนุบาลสามทับหนึ่งโรงเรียนกระจ่างวิทย์ วันนี้พวกหนูมีกิจกรรมไหว้ครู ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย กิจกรรมไหว้ครู เพื่อแสดงถึงความกตัญญู กตเวที และความเคารพต่อครูอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาท วิชาความรู้ให้กับพวกหนู ก่อนอื่น เรามาทำความรู้จัก สัญลักษณ์ในวันไหว้ครูก่อนค่ะ ดอกเข็มหมายถึง สติปัญญาอันเฉียบแหลม การให้ดอกเข็มในวันไหว้ครู เป็นการขอบคุณครูของเรา ที่ปัดเกลาให้เรามีความรู้ ญาติแพทย์หมายถึง ความอดทน และการเติบโต เป็นการแทนตัวนักเรียน ที่ผ่าฟันอุปสรรค จนสามารถบรรลุถึงความรู้ ที่ครูได้สั่งสอนมา ข้าวตอกหมายถึง ความมีวินัย เป็นการแสดงให้ครูเห็นว่า ตัวนักเรียนก้าวข้ามความไร้ระเบียบของตัวเองมาได้ ดอกมะเขือหมายถึง ความบริสุทธิ์และความซื่อสัตย์ เป็นสิ่งที่นักเรียนมอบให้ครู เพื่อสื่อได้ว่า นักเรียนได้ถูกปัดเกลา จนบริสุทธิ์จากการอบรมสั่งสอน ของคุณครู
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างล มแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู